กราบทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามและรับชม สบายดีตอนสายๆทุกคน วันนี้แกว่าสิไปหาอยู่หากินทุกคนเลย ว่าสิไปหาหน่อไม้หรือว่าเก็บผักเก็บหญ้าทุกคน ไปกับเอ้ยสะแอทุกคนเลย เอ้ยสะแอเพิ่นมาแหละ เขาสิพากันไปหากินง่าย ตอนนี้ก็สายแล้วทุกคน กำลังเกมเครื่องเกมของ พูดแล้วทุกคนเลยไปก็ไปหาทางหน้าสาวพันธุ์สาวละน้อย หาเก็บผักเก็บหญ้า มาโละมากินกับแจ่ว เดี๋ยวถ้าเอ้ยสองเองก็ทุกคนเลยที่เพิ่นพา ลูกเพิ่นไปหา เก็บเครื่องเก็บของค่าสองเองกันไป เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งนำกันทุกคนเลยว่าเฮาสิ ได้พออยู่พอกินบ่ โอเคเรียกรถเขาทุกคนเลยเรียกรถง่าย ไปทุกคน เบรกรถกับเค้งมาได้ซะทุกคนเลยพอดีอัน มันลุยหมดเลย สร้างเพิ่นว่ามันต้องได้เป็นหมดกับกกมัน เดี๋ยวไปนี่ก็แวะใส่น้ำมันหาสะพานก่อน เติมน้ำมันเรียบร้อยทุกคนเลยลิตรหนึง
แม่นั่นน่ะลงมากู
เดี๋ยวนะเดี๋ยว <coughs> เศร้าเจ็ดพัน
แม่สตูน
ตาสะพันไปไปใช่ป่ะวันนี้
สบายดีทุกคนไม่ได้ไปชิเลยวันนี้นะ
สาวหานขายโม
แม่นแหละซื้อมะม่วงซอยได้ทุกคน
มาไปแล้วก็
มาอุดหนุนแมโม่สะพานได้เลยทุกคน ขายกะตาแดดให้มาโมกกันนะฮอนละ
ว่าจะได้มากับโฮม
เฮ้ย
แอบไปเก็บพักว่า
แม่ประตู
ไงเลยไป
มา
ไปไปก่อน
กูเรียกว่าโม่เลยไป
ไปทุกคน พอง่ายแล้วทุกคนเราจะได้พากันออกไปหากิน
มันน้อยอ่ะ
อืม อุดหนุนแมโม่เปล่า
โอ้ควันลอยคูมาเลย
ปาน ทุกคน ซ้ำ
ทุกคน ซื้อมะม่วงซอยแน่
มันมันชูแล้วนะขับรถทุกกูมาเป็นเด้อ สภาพแล้วมันชูกูมาเป็น
ฟานโหบ้าง
โอ้ยซุกแน่นอน
อ่าเขาเรียกว่าเบลอะไรหรอคือผู้ขายกับเบล
อ่า
มาโม่เขาเรียกว่าเบลเลย
โอ้มะม่วง
ปาทวนนะ เอาโมงโกเคยสะพันนะโฟเต็มมาแล้ว
โอ้โมไปเลยจะชุกแล้วนะ
ฮะโค้งนี่แกกำลังเป็น
โมไปเลยทันที
โอ้
เอามาเอากูแม่เอาตัวเลิกเอาตัวนี้แหละ
โก้พูดเป็นมากแล้วทุกคนนะ
เยี่ยม
บอลบอทอหนาวนะ
แล้วอย่าลุกแล้วฝาดโหมันก็ จะเอาเงินเธอผมบอกมาทางเงินนะ
สิเลย
ทุกคนความแดง
โอ
ปอจี้กว้างเลย
สุกเยอะทุกคนเลย
ว่าจะจี้อะไรเด้อว่า
นะ
สุคุ้มหน่อยมะม่วงสะพานนะ
จี้กว้าง
เห็นบ่เอามา
แม่น
แถมแล้ววะ เอาไม่แถมวะ
แถมบ่ ไม่น่าจะแถมเด้อ
เออป้าโอนไลน์เพื่อเงินนะ
อืมมันน่าจะแถม ไปทุกคน ออกเดินทางก่อนวันนี้
เอาโง่
ไปซ้ำนี้นี่มาเนี่ยพอดีกินข้าวหายทุกคนเอ้ย มาทางไว้ลงแล้วทุกคนเลย พอแล้วทุกคนเลย สิจอดรถไว้นี่ ผมนี่ ไป บอ ลงนี่ทุกคนเลยป้อน หาให้สาระน้อยแล้วทุกคนป้อนที่เพิ่นพาหาตอนนั้น จักสิมีหรือบ่มีแหละ ยันมีคนหาอยู่ หน่อไม้เขาเจ้าหาอยู่ทุกคนเลย มารอบนี้เพิ่นน้ำไหลทุกคนเลย จักมาแต่ทางเลย จักสิมีหรือบ่มีแหละผักมาตอนนั้นนี่ ผักกระจองก็มีแถวนี้นะ รอบนี้เพชรบ่เห็น หน้านี่ หน้าอยู่ไหน ปืดหาทุกคนเลยนะ ตัวไหนพี่ หน้าอยู่ไหนฮะเอามีดนะฮะไปเอา มีดก็ถือมาอันเดียว เอ้ยใส่เอาดูหน่อย บ่มีมีดมีมีดอันเดียว เดี๋ยวสิบ่ได้เบิดเงา
เนี่ยทำไมก็ ซื้ออีก ไม่ขึ้นมาเลยค่ะ
ยังมันก็เห็นอยู่ด้วย เออไม้ยังหักลง เขาเฮ็ดโฮไม้
ดูโม่เลย
ตอนนั้นเซเอมาเอาแล้วล่ามมาเขาพี่ แต่มันบ่เห็น เออได้ไหม ดินอ่อนอยู่นี่เอาได้ นี่
อืม
ผักงอก
เจอป่าอะไรรู้
มือดึงเอาได้อยู่ นี่
ไม่ได้อ่านมาด้วย
พงหนึ่ง
ไม่ได้
มาละ เห็นอีกแล้ว
เรียกว่าป่าบ้อง
หามาเบิ่งผายสาวแล้วน้อยคนคน สิมีอยู่บ่ พักอะไรนะเมิดละ พักคือเรียกว่าพักกระจอง เห็ดตะกร้ามานะ กลางน้ำ น้อยๆนี่
บ่เห็น
น้อยๆทุกคนนะจะบ่เห็นปนกัน ว่านะกูเอาอยู่นี่นะ
ว่าจะอีแบบนะ
เด้ อะ
ขาเลย
แดดแห้งขนาดนั้นเลยเหลือสิบสองโมง แง่ให้มีพักข้าท้องนะ พอได้เก็บอยู่ทุกคนเลยแต่เอเอามือเอา มาพี่
เอาเพื่อไปเก็บนี้อันนั้นเนี้ยขายกับปั้น มันจะเสื้อผ้าล่าเอาเขาไปลูกควายลงอันนี้คือให้ได้
อืม นี่อะไรเติบละ ต้นข้างฮะ
มันมีตัวรู้ไหมคนที่ไปกับฉัน
ทุกคน ลงมานี่นี่ได้หลายเติบทุกคนนะ งามเลยว่ามันอยู่น้ำน้ำได้
ตัวมันตะพ่อมันแบบนี้
โมเมนต์
อืม
มันหอดซะ
มันคือคือตัวตัวส่งคนได้จ้ะมันจะพี่ก็มีได้
คู่ โอ้ยนะ
แล้วยามาเฮ็ดหรือเปล่า
โอ้เดี๋ยวหลายเติบทุกคนแล้วนะ เมื่อบ่
แล้วมือมือนะ ไม่รออะไรทุกคนเลยมือ
เสเอลงนางเงือจะฟังทุกคนนางเบิ้งแถวพักเพลนางก็ตะหม คืออะไรแค่ย้อย
ใส่ไปมือให้พี่ผู้ป้าปะ
อ่ะ
ไปยังคุณ
เดี๋ยวทางกลับบ้านก็ทุกคนเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องไม่มา
ได้แต่พักนี่แหละทุกคน น้องไม้นี่บริหาซ้ำ เพราะว่ามีผู้หาก่อนแล้ว มาหอยกันนางเศร้าเมยกันทุกคนนะ พัก งามอยู่ งอกเข้าไป ซื้อบะหมี่วำทาง มากกับชิพา ออกมาแต่ไปหาพักแล้วก็พาโมกินก็ทุกเลย จะแห้งแล้วก็มือ มือหากินข้าวกินน้ำด้วย
เช็คโมง
อย่าเข้าแล้วทุกคน มื่อนี้นี่ หน้าสด <laughs> สดรีรอทุกคนเลยบริท่าไปเลยจืดจะรอดอยู่ ว่าสิปุกนะแหกแล้วหรอว่า มันคูแล้วจัก
ลุบแล้ว
สลายมันจะคูละ หมูหันสะพัน
เออ น่ะ โอ้สีขี้ร้ายเลย
งานอยู่
นี่ก็ไม่อยู่กับ พี่พี่
ว่าเอาชิ้นไงฮะ
ทำไม เออมีท่านนุ่ยดำ
ชิมก่อน เอาหมูหันสะพันเลยกี่บานดีวะ
โอ้มันได้
หวานอยู่ทุกคน
สิขับข้าวอยู่ เออแม่แม่แม่เป็นแม่ของอีตะวันนะก็คือนี่นะ อามาที่ดีมาโมมันปลูกเองบ่
ไปทุกคนเดี๋ยวทางกลับเพื่อนก็ไป เดี๋ยวมือพบมือพอกันอยู่เพื่อนทุกคน เดี๋ยวเองสิขับรถก่อน ตอนมือนี่กับไว้ท่ายให้เบิ้งทุกคนนะว่าตอนมาท่ายเลยเดี๋ยวมันสีซ้ำกัน มาฮอดเธอแล้วทุกคนเลย มาฮอดกะ ยังบ่ได้ให้กินทุกคน เสียว่าสิตังเขาปุ้นกินทุกคนเลยนี่ ปุ้นก็ซื้อมาเลยมัดหนึ่ง มัดหนึ่งสิบพันกีบ เดี๋ยว ซีโร่ก่อน สิหาโลกปุ้นตำก่อน ทุกคน ใส่สีต้มใส่หม้อนี่ทุกคนเลย หม้อไฟฟ้าใส่ซื้อไหมทุกคน ผักกะหล่ำกันหน่อยนึงทุกคน สีลวกผักกะหล่ำใส่พร้อม ลวกกะหล่ำแล้วจังลวกอัน ข้าวปุ้น ว่าที่ท่าลูกเผาลูกปุ้นใส่ชิมาตำเครื่องไว้ท่าทุกคน ปรุงเครื่องไว้ท่า อันนี้คือผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ใส่น้อยแซ่บน้อย ผักพริก เผ็ดๆไปลวก ฝนแล้ว โอ้ ร้อนร้อนร้อน อ่ะทุกคนเดี๋ยวเสียสีตามก็มันปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วข้าวปุ้นกับโลแล้วเลย สีบงสี อืม นัวนัวนัว ตัดเส้นข้าวปุ้นก่อน เอาลงกันไปนี้ทุกคน กินหลายคนทุกคนนะตามหลายๆนะ มา มาทุกคนเรียบร้อยแล้ว เราเอาใส่ตกเลย โอ้ แซ่บ ร้อย เต็มกระโต๊ะพอดีทุกคน ไปไปดิ เรียบร้อยแล้วต้องไปกินอยู่ตารางไปทุกคน เรียบร้อยทุกคนมีแมกกาทินวะทุกคนเดี๋ยวสิโห้ยก่อน
ตื่นเต้
อืม
มาได้เลยจังมาฮะ
นี่อ่าทุกคน มาเด้อบัดนี้
โน่ปะเด้
มาแซ่บๆน้ำกัน
เออนั่นแม่อันเชื่อมึงนะต้น
อีลูกมากินข้าวเร็ว
โอ้ยมันละหงินเจ้
มาลงมือซีมึงดูสีมือใส่
อันนี้
เออ เหลือละ นี่คือ
เจ้าเลยหนูบอกจากอ้อมอัน
ดึงมาตู้
มา
เออมามา
ห่า เอ๊ะเลย
พูดอย่างจากติ้วพัด
แซ่บๆแล้วทุกคน
น่าอาจารย์
ติวบ้าเธอ
เออ อย่างตีคือมัดน่ะเขาไม่ได้กินได้ค่ะชอบหาอยากตีเถอะ
ผักกับ
เบิกเด้อ <coughs> คนมันเนาะขีบไปทู่เด้อ โอ
แม่ใช่ลองคิดไปที่
้ ไม่ได้เคยขีบเธอ
ถ้าตาผู้ทางลุ้มเด้อลมพัดมาพี่ทำ
จะรีบ จะรีบเอา
มาแล้ว
บ่ไหวเพชรเพชร
เพชร
เอาโบ้งนะตักอ้าว
ตาเพชร
อืม
จาง โหมัน
จางเพชร
ซึมไปแล้วซึมไปแรกปะ
ดีแม่กูกะ
อืม
ชอบผู้มาหาอยากตีมาทางนี้มด ถ้ากระลำทำมดบ่
อืมเฮ้ยเฮ้ย
ย้ายไปกระตางค่ะ ย้ายกระตาไปย้ายไปอีก
อืม ไปซื้อข้าวกันเถอะ แหงก็เลยได้เนาะ บ้านน้ำแม่ตัวนี้เนาะ
นมใหญ่พี่ลูก
สบายดี
อืม
นมใหญ่นมใหญ่
ต้นเดี๋ยวมานะแม่ ล้างลง
มาเชื่อหมอนี่
มาแต่ไหน
ฮะ
มาอยากตีมันไม่ถูก
มาดีไหม มาดีไหม
ไป
สบายดี
มือพร้อม
เอามือพร้อมเอา
สบายดี
เออ
ตีนก็คนี่ไม่ถูกแล้วแล้วมาคนี่แต่บุกคุณ
ไหวแล้ว อืม
เอ้า
น้ำกระตานะไปเพราะกูยังมันห้าวตามึงเอาน้ำมัน
คำใหญ่ๆโตๆแล้วทุกคนเลย
กูนี่ก็ยังบ่ได้เขานี่
กินมาไว้เพชร
ฮะ
โตยาว เอามากินทางนี้กัน เอามากิน
เข้า โต๊ะหนึ่งตูน นั่น
นี่แหละ
เล็บเยอะ
ขี้นะโทษเดี๋ยวเยอะ
มาเถอะ เอามือเพื่อมือเขาก็เฮ็ดเว้มือนี้แหละ ยังกินแต่ตามข้าวปุ้นอยู่ โอ้ยมากินจะได้กินอยู่อีบ้า จะพอจ้ามา จะพอจ้ามาคุยมาแล้วมีบอเติ้ล พอมาไปรามโซ่จะพูดแบบไปบอก ก็เช้าเช้าแล้วค่อยพูดเว้นเช้าแล้วมันจะไปค่อยพูดเว้น อีเม่มา อีเม่มาแก้วเช้านี้ พูดเว้นกิ้งน้ำกันเดินนะ
ลองเบิ่ง
จักไปให้เขาเอาเขามันบอกนั่นแหละ จะช่วยเพราะมันสิบ่เอาไป ลุงอื่นจะได้อีเด้อจะช่วยได้เขาเป็นหัวหน้าคือกัน วันนี้
ไปลองเว้าเบิ่ง
ลุงอื่นมันจะไปเฮ็ดไหนไปนะไป วันที่ก็ไปไปเฮ็ดไปเฮ็ดอยู่ไทยอยู่อุบล
เอามาส่ง เอาเงินมาจ่ายข่าวแล้วมาส่ง
ระว่างนะ
ว่างแล้วมันหิวข้าวหรือน้ำก็จะตายแล้วผม
เอาต้นเอาน้ำไหม
บ้าง บ้าง ไปนะ
นี่หูจ้าบตะเกะตะเกะ
ตะแกตะกาบนี่นะ
อืมเท่า
จ้า
ทุกคน เฮากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนอื่นก็ขอขอบมกขอบใจแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้พบกันในคลิปต่อไปสบายดี